สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้มาพ้อกับช่องท๊อปสตาร์พาชมคือเก่าครับ ยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนพุทรา สวนพุทรา สวนพุทราไร่บ้านนาพอเพียงครับ ของพ่อเสวียน สร้อยพานครับ อยู่บ้านโนนขุดครับ ครับ ตามมาเบิ่งครับ ตามมาชมนำกันครับ ครับ มาเบิ่งสวนพุทราครับ กำลังป่งครับ หลังจากตัดแล้ว พุทราพันธุ์สามรส เนื้อที่ประมาณ 10 ไร่ครับ อยู่นี่ ปลูกพุทรา ปลูกได้ 10 กว่าปีแล้วครับ นี่ หลายครับ ปลูกตั้งแต่ตอนผมอยู่มัธยม อยู่ มัธยมต้นครับ 10 กว่าปีแล้วครับ แง้ก็หลาย แง้อยู่ในนี่ นี่ รูแย้ ขั้นตอน โอ้ แง้น้อย เป็นตอครับ จะเป็นตอ ตอ ฝนบ่ตกจักเทื่อ ถ้าแต่น้ำฝนธรรมชาติครับ มีสามรส แล้วก็สิมีพันธุ์แอปเปิลแหน่ผสมครับ ผสมเป็นดอกครับ เพื่อเกสรให้มันเป็นผสม เนื้อที่ 10 ไร่ครับ 10 ไร่ เนื้อที่หลายครับ อันนี้ร่องกลาง ร่องกลางนี่ก็ให้รถผ่านได้ครับ ซ้ายขวา มาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนำกันครับ ตามมาครับ ครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ เดี๋ยวจะโค้งไป แป๊บเดียวอีหลี นี่นะครับ สิได้ขายประมาณช่วงเดือน อีกเดือน 2 เดือนนี่ครับ จะได้เริ่มขาย ค่อยๆ เดิน ค่อยๆ เดิน ได้อะไรบ้าง นี่ได้บักม่วงสุก มะม่วงสุก นี่ครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเส้นทางเส้นมันจา มันจาพระยืนนะครับ คันเฮามาทางมันจา ร้านขายบักทันสิอยู่ซ้ายมือครับ เจ้าของสวนเพิ่นขายเองล่ะครับ มาอุดหนุนได้เด้อครับ คันเฮามาแต่ทางขอนแก่นสิอยู่ขวามือครับ นี่แหละครับ นี่คือสวนข้างในของเพิ่น สวนพุทราครับ ตอนนี้กำลังป่งครับ รอฝน กำลังใส่ข้าง เพิ่นปลูกแบบกางมุ้งนะครับ ปลูกแบบกางมุ้ง เพิ่งเฮ็ดได้ 2-3 ปีนี่ครับ 2-3 ปีนี่ ลงทุนหลายครับ ปลูกกางมุ้ง บ่ให้แมลงวันทองมันเข้ามาขี้ใส่บักทัน บักทันสิเน่าครับ นี่ มาถ่ายให้เบิ่งครับ ผมผ่านไปผ่านมาซุมื้อล่ะครับ มาซุมื้อ แต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจักเทื่อ อันนี้ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง เนื้อที่ 10 ไร่ครับ พุทราหมดเลยทั้ง 10 ไร่ กำลังเป็นดอกครับ เป็นช่อเป็นดอก ตามมาดูครับฝั่งนี้ นี่ครับ ไร่นาพอเพียง นี่ครับ ก่อนสิกลับบ้านก็เลยจอดแวะถ่ายให้เบิ่ง มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ ไว้ฝากกดติดตามช่องท๊อปสตาร์พาชมหน่อยนะครับ เดี๋ยวคันบักทันเป็นหมากแล้วสิมาถ่ายเบิ่งใหม่เด้อครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ